สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพฤหัสนะครับพฤหัสบดีที่สิบเมษายนสองห้าหกแปดนะครับ ก็เป็นคิวของศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับจัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับมวยก็ มีสองรอบเหมือนเคยนะครับรอบแรก ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ มาตอนหกโมงเย็นนะครับแล้วก็รอบที่สองนะครับรับชมได้ทางแอปปายทีวีนะครับไปดูคู่มวยรอบแรกคู่ที่หนึ่งนะครับก็เป็นการเจอกันของศรัทธานะครับศรัทธาจิตอาสาบางแก้วนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเสาเอกนะครับเสาเอกกวยบางคอแหลมนะครับ ศรัทธานี่มวยจากพัทลุงนะครับซ้อมจิตอาสาบางแก้วนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มี แพ้เจ้าเอ็กซ์ต้านะครับขณะที่คู่ชกนะครับเสาเอกนะครับมวยจากอุบลนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็แพ้น็อกยกที่สี่เจ้าเอ็กซ์ต้านะครับคู่นี้ชอบไปที่ศรัทธานะครับและก็คู่ที่สองนะครับเป็นการเจอกันของเจ้าศักดิ์ประมวลนะครับศักดิ์ประมวลหจกกรุ๊ปกรุ๊ปสุทธินะครับ วันนี้เจอกับเจ้าฉัตรเงินเล็กนะครับฉัตรเงินเล็กปานิวัฒน์มวยไทยนะครับ เจ้าศักดิ์ประมวลนี่มวยจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับรู้ซ้อมลูกเจ้าแม่สายทองที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มี ชนะเจ้ายอดขุนพลนะครับชนะน็อกด้วยขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าฉัตรเงินเล็กนะครับมวยจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่หนึ่งนะครับเจ้า หลานย่าโมนะครับคู่นี้ชอบไปที่ศักดิ์ประมวลนะครับและก็คู่ที่สามนะครับเป็นการเจอกันของจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเจอกับพลายทองคำแอสสันป่าตองนะครับจอมโหดเนี่ยต่อน้ำหนักให้ปอนด์หนึ่งนะครับจอมโหดมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซ้อมนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีแพ้เจ้าลักภูหลวงนะครับขณะที่คู่ชกนะครับพลายทองคำนะครับก็มวยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซ้อมสิทธิ์ไทยแลนด์ที่เชียงใหม่นะครับวันนี้ได้น้ำหนักปอนด์หนึ่งนะครับก็ประเภทมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นนะครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าแป๊บซี่นะครับแป๊บซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับคู่นี้ยังชอบไปที่จอมโหดนะครับถึงแม้จะต่อน้ำหนักก็ตามนะครับและก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของมาลัยทองนุ้ยสีมุมเมืองนะครับเจอกับภูสิงห์นะครับ ภูสิงห์ประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับเจ้ามาลัยทองนี่มวยจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับซ้อมนุ้ยสีมุมเมืองนะครับก็ประเภทมวยขวาฝีมือนะครับอาวุธหลากหลายครับผลงานก็มีแพ้เจ้าเหนือพยัคฆ์นะครับไฟล่าสุดขณะที่คู่ชกนะครับ ภูสิงห์นะครับมวยจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ซ้อมอขำอินที่สิงห์บุรีนะครับประเภทมวยเข่าวงในเหนียวแน่นนะครับผลงานไฟล่าสุดชนะเจ้าเพชรมงคลมานะครับคู่นี้ชอบไปที่มาลัยทองนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับจอมโหดนะครับแล้วก็มาลัยทองนะครับจอมโหดและก็มาลัยทองนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับรับชมในทางแอปบายทีวีนะแอปบายทีวีนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเขตตะวันนะครับวันนี้เจอกับเก่งเหนือนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเขตตะวันนะครับแล้วก็คู่ที่สองช่วงที่สองนะครับสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับ เจอกับเจ้าจากัวนะครับจากัวเพชรยินดีคาเดมี่นะครับสะเดาทองนี่มวยจากเพชรบูรณ์นะครับซ้อมนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับประเภทมวยซ้ายหลักเหลี่ยมดีนะครับขณะที่จากัวนะครับก็มวยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่ก็ประเภทมวยขวานะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีคาเดมี่นะครับคู่นี้ซ้ายเจอกับขวานะครับคู่นี้ชอบไปที่มาลัยทองนะครับมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับแล้วก็คู่ที่สามช่วงที่สองนะครับเพชรชลธารกออดิศักดิ์นะครับเจอกับเพชรพิเชษนะครับเพชรพิเชษหจกกรุ๊ปกรุ๊ปสุทธินะครับเพชรชลธารนี่มวยจากกระบี่นะครับซ้อมกออดิศักดิ์ที่กระบี่นะครับก็ประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับขณะที่เพชรพิเชษนะครับก็มวยจากชัยภูมินะครับซ้อมลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับคู่นี้เพชรชลธารต่อน้ำหนักให้ปอนด์หนึ่งนะครับเพชรชลธารเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้เพชรรุ่งเรืองนะครับขณะที่เพชรพิเชษนะครับไฟล่าสุดชนะเจ้านิเชามานะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรชลธารนะครับแล้วก็ คู่ที่สามนะคู่ที่สี่นะครับคู่รองนะครับซีอุยสิงห์มาวินนะครับเจอกับเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับซีอุยมวยจากพัทลุงนะครับซ้อมสิงห์มาวินนะครับประเภทมวยเข่าเหนียวแน่นนะครับ ขณะที่เพชรไทยแลนด์นี่มวยจากสุรินทร์นะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับเข่าชนเข่านะครับ ซีอุยนี่สายเกียรติเพชรนะครับขณะที่เพชรไทยแลนด์เนี่ยสายเพชรยินดีนะครับคู่นี้ชอบไปที่ซีอุยนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์นะครับเจอกับช้างศึกเพชรยินดีคาเดมี่นะครับดวงสมพงษ์มวยสงขลานะครับก็ประเภทมวยขวาสูงยาวนะครับขณะที่ช้างศึกเนี่ยมวยจากหนองคายนะครับซ้อมเพชรยินดีคาเดมี่นะครับคู่นี้ชอบไปที่ช้างศึกนะครับมวยชอบช่วงที่สองนะครับชอบช้างศึกนะครับช้างศึกและก็ เพชรชลธารนะครับช้างศึกและก็เพชรชลธารนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทางทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ